สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไป นิมิตโค่ยฟาร์ม สุพรรณบุรี สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่นิมิตโค่ยฟาร์มนะครับ วันนี้ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสุดเลยอันนี้ก็จะเป็นรูป ของปลาสายพันธุ์ต่างๆของเขาเลยนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราลองเดินดูปลากัน นี่คือโซนแรกโซนแรกจะเป็นปลาโปรโมชั่นนะครับ ก็ลดราคาในสำหรับเกรดเลี้ยงเล่นแล้วกันนะฮะ ก็มีประมาณอยู่สัก เกือบ7บ่อได้มั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6 6บ่อฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่เขาคัดเกรดมาแล้วนะ อาจจะเป็นตกเกรดหน่อยเอาไว้เลี้ยงเล่นก็ราคาตั้งแต่100ถึงประมาณสัก400 บาทนะที่เห็น มีโซนด้านหลังฮะอันนี้บ่อใหญ่เป็นของซากายเป็นครัวคุก
ไปให้อาหารปลากัน
โชว์หน่อยให้โชว์หน่อย
มา เร็ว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 เอาตัวไหนดี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้มันต้องกินวันนี้เลยเอายืน
อาชะ
เอาลุงจะให้นะ ดูนี่ดูนี่มันกินไหม โอ้โห ขึ้นมากินแล้วเห็นไหมอ่ะ เอาบ้างไหม เอาไหมเอาไหมเอา จับดู เอาลองหย่อนดูดิกินไหม
เฮ้ย ปรบมือ ทำไมช็อตขนาดนี้ลูกเอ้ย
ตกใจลุงเหรอลูก
<laughs> เริ่มยิ้มละเริ่มยิ้มละเริ่มได้ละ
อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ด้วยไหมเอาไหม ให้ไหม อันนี้เอาไหมเอาไหมอ่ะ กลัวลุงเหรอลูกเหรอ ลุงหน้าดำเลยกลัวเหรอลูกเหรอ
เจอคนหล่อไม่ได้เลยนะ อุ้ย เมื่อกี้อยู่จากนู้นอะว่ายมาเลยอะแบบพุ่งมาเลยอะ อันนี้คือความเชื่องระดับ10ฮะ ของสายพันธุ์โอกาตะฮะลดราคาเหลือตัวละ1,200ฮะ โอ้ฟาร์มนี้ happy มากพี่นิมิตใจดีมากเลย ดูดิ เหมือนรอแบบรอกินอย่างเดียวเลยอะ รอกินเนี่ย โอ้โหแสดงว่าเขาเลี้ยงปลาเชื่องมากเลย ปลาเขาเชื่องมาก
ตามสบายนะครับ
จ้า มาถึงบ่อ 13 นะก็จะเป็นราคา 1,200 หมดเลยของโอกาตะนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่บ่อแรกเลยเป็นคุจกุฮะ มีคุจกุแล้ว ต่อไปก็เป็นสายสีเหลืองสีส้มอ่ะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโคฮาคุอันนี้ก็จะเป็นโชวะฮังเก้ โอ้โหเขาชุดใหญ่มากจริงๆฮะราคา 1,200 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็เป็นโอกาตะเหมือนกันฮะ อันนี้โอ้โห มีถึงเท่าไหร่เนี่ย บ่อ 27 นะครับ ตั้งแต่ 14 ถึง 27 อันนี้ราคาถูกกว่าเมื่อกี้หน่อย จะเป็นตัวละ 900 นะครับ โอ้โหผมว่า โคคูต้องมีโดนบ้างแหละ โคคูเต็มเลย เรามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเกรดสูงลงหน่อยนะครับให้สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็น 1,750 บาทของโอกาตะนะครับที่บ่อ 17 นะฮะปลาก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ แต่ส่วนบ่อนี้น่าสนใจ เป็นบ่อใบ cer นะครับ เป็นชูซุยทั้งบ่อเลยตัวละ 5,000 บาทนะครับ บ่อต่อไปบ่อ 19 นะครับไดนิชิฮะ ไดนิชิ ไดนิชิที่ว่าเป็นของแท้ของดี ก็เป็นโคฮาคุนะครับ แล้วก็โชว่า น่าสนใจทีเดียวเชียว ดู body ซะก่อน ต่าง body มันต่างกับปลาที่จตุจักรมากเลยนะ เนี่ยอย่างปกติปลาที่จตุจักรหัวมันจะแบบโตๆเหมือนปลาช่อนหน่อยใช่ปะแต่ที่ไดนิชิคือดูไม่รู้น่าจะเป็นทุกฟาร์มก็ได้ มันจะแบบทรงคล้ายๆอะไรอะเมล็ด ก็คล้ายๆเรือดำน้ำแหละแต่ว่ามันแบบเนี่ยอย่างเนี้ย เห็นไหม โอเคอะทรงมันดีตั้งแต่แรกอะ
อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะ
ก็ไซส์จะประมาณสัก3 นิ้ว10 เซนได้ ตัวนี้บ่อนี้ก็ได้อยู่มาไซส์ 10เซน
อันนี้เขาเรียกว่าปลาโตไซปะ
ใช่ครับโตไซ <coughs> เนี่ยอย่างตัวแดงเมื่อกี้น่าสนใจ
แต่ดูแบบน่าจะกินเก่งมาก คือทุกตัวแบบ
มีโชว่าอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นสวยเลย ชิโนดะนะฮะบ่อต่อไปบ่อที่20อันนี้เป็นที่อุซิริหมดเลย นะฮะ บ่อนี้ฮะไดนิชิอยากได้มากเลยมีมารูเต็งอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ งานดีเลยอ่ะ เบิกงบครับทำเรื่องเบิกงบ ทำเรื่องเบิกงบประมาณเดี๋ยวนี้
ตอนขับรถมานี่บอกว่าจะมาทำอะไรนะ
<laughs> กลับมา
ขอแค่อะไรนะ
โอ้
ขอแค่
ฮัลโหลครับภรรยาผมขอเบิกงบซื้อไดนิชิแป๊บนึง อันนี้ ของซาไกคอมพานีนะครับ 4,500 เป็นปลาอะไรเอ่ย ขอชมสิ ปลายังไม่ยอมขึ้นมานะฮะ โอ้แดงโคตรดีเลยอะ ไม่ส้มเลยอะแดงเลยอะ
ฟาร์มนี้ไม่ค่อยมีเลยอะ
มันคนละฟาร์มเลยเนาะ เป็นของซาไก อาจจะเขินอายเรานิดนึง ภรรยาระวังกล้องตกน้ำนะโอ้อันนี้ตัวไซส์จะใหญ่กว่าโหดูบอลนี่ของมัตสึเอะ นี่ มีโฆษณาฮะผลิตภัณฑ์ฮะ นิมิตโค่ยโปรจุลินทรีย์สูตรเข้มข้น10กำลัง12สำหรับปลาคาร์ฟปรับสภาพน้ำผสมอาหาร ก็น่าจะเป็นจุลินทรีย์ฮะ 2 in 1 นะในกระปุกเดียวโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ว่างๆเดี๋ยวจะมาลองเสพ นะครับอันนี้เราจะเข้าสู่ โซนต่อไปกันบ้างนะ ครับจบไปแล้วนะ27บ่อต่อไปจะเป็น โซนที่2นะ ก็ ผมว่าฟาร์มเนี้ยมีเกือบน่าจะเกือบ100บ่อ นะครับใครสนใจมาได้เลยราคา โซนนี้ก็900 600 800 400ยังมี100เดียวก็มี อันนี้เป็น ห้องกักโรคครับห้องกักโรคของพี่นิมิต พี่บีเอาบ่อเนี้ย
ทั้งบ่อเลยอะ
ใช่ทั้งบ่อเลยขอหน่อย โมชิกิอยากเสพ ที่บ้านไม่มี ขอเสพหน่อยลูกขอเสพได้ไหมครับ ใจอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้นะฮะ ฝั่งซ้ายก็เป็นโซนของปลาประมูลครับแล้วไลฟ์สดของทางฟาร์มนะฮะแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็มี โงชิกิคาราชิ ร้านนี้ ของไดนิชินะฟาร์ม คุจกุ แบล็กไดมอนด์นะฮะแบล็กไดมอนด์ก็ 5,000 คุจกุก็ 3,500 ไดชิ เอ๊ะอันนี้ไม่รู้ว่าไดนิชิอันนี้หมายถึงอะไรนะ 3,500 เหมือนกันคาราชิก็ 3,500 โงชิกิ 2,500 นะฮะ วันนี้อยากได้โงชิกินะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเสพสักตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เบนิกอยเหรอ เบนิกอยที่บ้านยังไม่มีนะมีแต่เบนิกอยของปลอม โอ้แจ๋วแหวว <coughs> โอ้ตื่นเต้นไปอีก เดินได้ไหมจะสะดุดไหม เนี่ยที่ฟาร์มที่เราไปเมื่อวานก็จะเป็นไม้ลักษณะนี้เนาะเขาก็จะคั่นแล้วก็แบบ เหมือนว่าเนี่ยยกเปิดได้ ยกเปิดได้ทีละชิ้น ก็แจ๋วดีเขาทำอ่ะ ไม่สะดุดนะ สะดุดละฮาเลยนะ <laughs> ไหว เอ็ม อันนี้นะครับที่ ปลาสีเดียวที่หลายๆคนอยากเสพนะครับก็คือชากอย นะ ที่เราไปฟาร์มใครนะไม่ว่าจะไปฟาร์มที่ไหนอ่ะก็จะต้องมีชากอยแล้วชากอยเนี่ยคือตัวที่แบบ เหมือนปลาพยูนที่สุดแล้ว <laughs> ในทุกบ่อที่กินเก่งมากสุดๆแล้ว ในบ่อเนี่ยในที่นี่ก็มีครับแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าบ่อนี้เขาไม่ได้แปะป้ายนะว่าเขาขายหรือเปล่าบ่อ38โอ้โอ้ นี่ดู อันเนี้ยดูก็รู้ว่าโตแน่ๆดูหัวดูตัวมายังไงก็มาแน่ body ยังไงก็โต ชากอยกินเก่งแน่นอนก็เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันนะครับ อันนี้ส่วนปลาไลฟ์สดกับ ปลาราคาประมาณสัก 3,500 จบแล้ว นะต่อไปเป็นบ่อที่40ไปชมกัน โหบ่อที่นี่ครับมีความกว้างสูงมาก ปล่อยเด็กๆเดินเล่นได้เลยนะครับใครที่พาลูกพาหลานมาผมว่านี่ happy มากจริงๆ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูกันพี่เขาทำอะไรกันอยู่
ถ่ายรูปไว้เลยเหรอ
บ๊ายบาย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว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  อันนี้ เครื่องให้อาหารอัตโนมัติมีทุกบ่อ ตอนนี้เราก้าวเข้าสู่โซนที่3แล้วนะครับ บ่อที่40เมื่อกี้อาจจะยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวย้อนให้ภรรยาย้อนกลับไปถ่ายนะ อันนี้ก็47ละ มาดูกัน โอ้โห โซนนี้เขาน่าจะกักปลาอยู่หรือเปล่าปลาเยอะมากๆบ่อนี้ดูเลยฮะ200ตัว คาเนโกะ ก็ มีคุจกุโอจิบะ นะครับ คุจกุก็มีทั้งสีแดงและสีเหลืองเลยฮะมันยังไม่ได้มันยังไม่เขียน เขากักอยู่หรือว่าขายแล้วขายเริ่มขายแล้ว อ๋อโอเคโอเคครับ อยากได้มากเลยนะครับโมชิกิตอนนี้โอ้โห คือในกล้องไม่รู้ว่าสวยไหมแต่มองตาจริงสวยมาก อยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้ สีดู แจ่มแววมาก อันนี้ของคันโนะฮะ ก็นอกจากที่พี่นิมิตจะมี ปลาบ่อนะครับเขาก็ยังคงมีโอ้โห บ่อดินด้วยนะ บ่อดินเรียกว่าเพียบอะ สำหรับใครสนใจนะ เชิญชมได้เลย ปลาแบบเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหน ตรงนี้ก็เป็นโอโมสโกะหมดเลยนะครับ โอโมสโกะโชว่านะฮะ ลองดูกันหน่อย มันอาจจะสะท้อนน้ำสักหน่อยนะ ของโอโมสโกะนะครับนี้เป็นชิโร่ของโอโมสโกะ บ่อที่62เห็นไหมเอ่ย ผมไม่เห็นยังเลย อาซากิ โอยะ สีส้มยังไม่มาเลยนะอาซากิน่าจะเด็กมากฮะ ซาไกคอมพานี
นิมิตโค่ยฟาร์มสุพรรณบุรี สำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นิมิตโค่ยฟาร์มสุพรรณบุรี ฟาร์มที่นี่ใหญ่ใหญ่มาก ถือว่าใหญ่มากเลย มี เกือบ100บ่อได้ ก็มีหลายไซส์มากมาย ราคาก็ หลายราคาเลยตั้งแต่
100
400 100ไปจนถึงราคาหลักหมื่น ก็ มีหลายราคาให้เลือกได้เลยนะคะ ว่ากำลังทรัพย์เราพอสำหรับเท่าไหร่ มาเดินเที่ยวได้ที่นิมิตใจดีมาก เป็นกันเองสุดๆพาไปให้อาหารปลาด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
นั่งกินในรถจะได้ไม่ดื้อนั่งกินในรถจะได้ไม่ดื้อ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ